กล้วยอีหยังมาออกไว้แท้พี่น้องจ๋า เพิ่งดู ได้จักหวีแล้วนี่ ยายปลูกไว้ตอน ตอนก้อนที่เขาพันพรรษาสองสามมือแม่คือออกไว้เถอะวะมึงดู ก็ได้หลายเดือนแล้ววะเนาะ โอ้กล้วยอีหยังวะ กล้วยอันยายเคยทายละติ ยายเอามาปลูกไว้นี่ ออกเครือแล้วได้แปดเก้าหวีสิบหวีแล้ว โอ้ยจักสิทายยังไงพี่น้องเออ นี่ ออกแล้วออกแล้ว ตัดออกก็มีไม้มาอีก เอาพ่อได้กินพี่น้อง เกษตรน้อยๆยายโจมจ้า เห็นหน้าบ่จักหน่อย ยายหน้าขบุกกระม่อมอยู่ ยายไปหอก็ไปหดอัน รดน้ำผักเขาก็มาพี่น้องจ้า ออกไว้เสียว่านี่แม่ กล้วยอันนี้แม่โอ้ หน่วยงามเลยกำลังสากลากอยู่จ้ะนี่ บ่ทันได้สุดเด้อจ้านี่ ปียังไงอยู่จ้ะ ได้อยู่ประมาณจะเก้าสิบวีนี่แหละติ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้า พอมีแนวไทยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้ ก็หาจังซี่แล้ว ถ่ายผักดูหลายพี่น้องก็สิเบื่อเนาะ นี่ ออกแล้วออกแล้ว